วอเลเยนี่เลเยฮาเลเยนาเลเยโอชูโอเคยาสวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้คำสั่งสาวกะเหรี่ยงคึคึมูให้จอและแอไปเด็ดยอดกระเจี๊ยบนะครับผมเพื่อที่จะทำเป็นน้ำซุปกระเจี๊ยบ เอาไว้ซดกินกับข้าว รสชาติก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมก็กำลังจะเด็ด ยอดกระเจี๊ยบเด็ดไปเรื่อยๆนะครับผมเด็ดจนไม่มีจะให้เด็ดแล้วละครับ กระเจี๊ยบบอกว่ากะว่าจะไม่ให้โตกันเลยใช่ไหมนะครับผมต้นมีแค่นี้เองนะครับ ก็เด็ดกันไปเรื่อยๆนะครับผมต้นเล็กต้นน้อยก็เด็ดไปให้หมดแล้วก็นี่เลยได้ พอประมาณนี้นะครับ พอที่จะเอาไปต้มแล้ว
ได้มาแล้วยอดกระเจี๊ยบ วันนี้คำสั่งคึคึมู สาวกะเหรี่ยงคึคึมูนะครับคุณผู้ชม ให้ต้มยอดใบกระเจี๊ยบนะครับ เอาไว้เพื่อไปซดน้ำซุปร้อนๆนะครับ คือคือมูอยากกินอะไรที่มันเปรี้ยวๆนะครับ ยอดใบกระเจี๊ยบเอามาต้มรสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยครับผมสาวกะเหรี่ยงชอบกินนะครับผม คุณผู้ชมชอบกินกันไหมครับ ชอบซุปน้ำซุปน้ำกระเจี๊ยบกันไหมครับคุณผู้ชม ไปทำกันเลย แล้วก็วันนี้ให้ทอดปลาน้อยนะครับ อันนี้เอาไปแช่น้ำอยู่นะครับ ถ้าไม่แช่มันเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป
มาเริ่มปรุงรสน้ำซุปกระเจี๊ยบกันเลยครับคุณผู้ชม เริ่มด้วยกะปินะครับผม อันนี้ใส่กะปิเยอะไปนิดนึงนะครับ ต้องลด ให้กะปิลดลงหน่อยนะครับ ไม่นั้นสีมันจะไม่สวยนะครับผม แล้วก็เติมด้วยผงชูรสนิดนึง แล้วก็เกลือนิดนึงนะครับผม แล้วก็คนให้เข้าเข้ากันนะครับ อันนี้คือใส่กะปิเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องเทน้ำออกนิดนึงนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ ใส่ต้นกระเจี๊ยบเข้าไปยอดกระเจี๊ยบ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้สีสัน ก็จะค่อยๆกลายเป็นสี สีออกสีแดงๆสีม่วงๆหน่อยนะครับ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆอันนี้ก็ทำเป็น time lapse เร่งให้มันเร็วนะครับ สังเกตว่าจะ สังเกตว่าสีสันมันจะ ค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะครับ ก็เริ่มได้ที่แล้วครับคุณผู้ชม สีสันสีสันเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ออกจะเป็นจะเป็นสีแดงๆเข้มๆเนาะ
โอเค ต้มเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม กระเจี๊ยบต้ม เอาไว้ซดน้ำซุปนะครับ ผมรสชาติก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ สีสันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำจะออกเป็นสีม่วงๆหน่อยนะครับ สีม่วงๆแดงๆนิดนึง แล้วก็ปลาทอดน้อยๆกับข้าวเปล่า วันนี้คำสั่งสาวกะเหรี่ยงคึคึมูให้จอแลทำแค่นี้ครับ แล้วก็จัดใส่กระเป๋า เตรียมตัวไปส่งครับ บ๊ายบาย แอร์ดโดทุกคนเนาะ